บทที่ แปด กฎของเฮนริช เฮ้อ สายเกินกว่าจะมานึกเสียใจทีหลัง เชคสเปียร์ คิงเลียร์ คุณรู้จักเฮนริชหรือเปล่าครับ เฮนริชนั้นทำงานเป็นผู้จัดการของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งในอเมริกา เขาเก็บสถิติของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการทำงานแต่ละประเภท และได้สถิติว่าถ้ามีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน จะพบว่าก่อนหน้านั้นเคยมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยจากสาเหตุเดียวกันจำนวน ยี่สิบเก้า คน และมีผู้ที่ประสบเหตุเดียวกัน แต่ว่ารอดหวุดหวิดจากการได้รับบาดเจ็บด้วยความบังเอิญเป็นจำนวน สามร้อย คน สัดส่วน หนึ่งต่อยี่สิบเก้า ต่อ สามร้อย จากกฎของเฮนริชนี้ เป็นหลักสำคัญที่ใช้ป้องกันความเสี่ยงและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งหมายความว่าความเสียหายใหญ่หลวงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ไม่ได้มาจากความบังเอิญหรือโชคร้าย แต่ต้องเคยเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยมาแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้ง และต้องรอดหวุดหวิดเกือบจะเกิดขึ้นมาแล้วอีก สามร้อย ครั้ง ซึ่งแม้จะเป็นเหตุการณ์เพียงเล็กน้อย แต่เฮนริชมักย้ำอยู่เสมอ เวลาอบรมการเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ผมคิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับกฎของเฮนริชก็คือ เมื่อเราเผชิญกับเหตุการณ์เสี่ยง แต่มักคิดด้วยความประมาทว่าไม่ต้องห่วง ฉันผ่านเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วตั้ง สามร้อย ครั้ง คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งเมื่อเราวางใจในความประมาทแล้วแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยครั้งที่ ยี่สิบเก้า ก็ย่อมสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ในชีวิตประจำวันของเราเองก็มีเหตุการณ์เดิมเกิดซ้ำหลายครั้ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการขับรถขณะมึนเมา ซึ่งวันที่เมาแล้วขับครั้งแรกในชีวิต ต่อให้โชคร้ายขนาดไหนก็ไม่มีใครประสบอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต หรือว่าโดนตรวจจับความเร็วขณะที่เมาสุราส่งผลให้เราคิดว่าแค่ดื่มสุรานิดหน่อยและขับรถอย่างระมัดระวังก็ถึงบ้านได้ แถมไม่โดนตำรวจจับและไม่เกิดอุบัติเหตุอีกด้วย แต่ว่าเมื่อเป็นแบบนี้หลายๆครั้งเข้า เราก็อาจหลงคิดว่าเห็นไหมไม่เห็นเป็นอะไรเลย กลับยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองให้สูงยิ่งขึ้น จนกระทั่งมีนิสัยเมาแล้วขับจนเคยชิน ต่อมาจึงเกิดอุบัติเหตุที่อาจรอดชีวิตหวุดหวิด และยังปลอดภัยดีอยู่โดยไม่รู้เลยว่าขณะนี้กำลังมาถึงช่วงสำคัญตามกฎของเฮนริชที่จะนำเราไปสู่อุบัติเหตุครั้งใหญ่ และเมื่อวันที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่มาถึงจริงๆ ผลกระทบก็คงไม่จบแค่ถูกตำรวจจับเท่านั้น แต่ทั้งคุณและผู้อื่นอาจได้รับบาดเจ็บสาหัส หรืออาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่แสนน่ากลัวตามกฎของเฮนริช และเรื่องนี้คงจะไม่เกิดขึ้นเฉพาะกรณีเมาแล้วขับเท่านั้น เพราะเมื่ออายุมากขึ้น คนเราจะเริ่มขาดความคล่องแคล่ว แต่เพราะเชื่อว่าตัวเองยังไหวอยู่ จึงคิดอย่างประมาทว่าคงไม่เป็นไร นวนิยายเรื่อง The Picture of Dorian Gray ในวงเล็บ ภาพวาดของโดเรียนเกรย์ ผลงานนวนิยายชิ้นแรกและชิ้นเดียวของออสการ์ไวลด์นักเขียนและนักประพันธ์บทละคร มีคำกล่าวไว้ดังนี้ ในเครื่องหมายคำพูด ถ้าทุกครั้งที่มนุษย์กระทำบาปในชีวิต คงจะดีถ้าเขารับโทษทัณฑ์ที่สาสมเดี๋ยวนั้น โทษทัณฑ์จะได้ลบล้างความผิดที่จะติดตัวเขาไป ซึ่งมนุษย์ควรจะต้องร้องขอต่อเทพเจ้าว่า โปรดลงโทษในความผิดพลาดของเรา ไม่ใช่ร้องขอว่าโปรดยกโทษให้เราที่เคยได้กระทำความผิด นวนิยาย The Picture of Dorian Gray Dorian Gray เป็นชายหนุ่มผู้มีรูปร่างงดงามและโดดเด่นสะดุดตา เขาได้รับภาพวาดของตัวเองมาหนึ่งภาพ ซึ่งส่งผลให้ตัวเองไม่แก่ชรา แต่ภาพวาดกลับแก่ลงแทน ซึ่งทุกครั้งที่โดเรียนเกรย์ทำความชั่วร้าย ภาพวาดดังกล่าวจะเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดลง ในขณะที่ตัวจริงของชายหนุ่มยังดูหล่อเหลาและงดงามเหมือนเดิม ทว่าในตอนท้ายเรื่อง หลังจากที่เขาต้องเผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าสลด โดเรียนเกรย์ผู้งดงามเหมือนวัยหนุ่ม จึงได้สำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป แต่ถ้าหากทุกครั้งที่เขาทำความชั่ว แล้วได้รับผลตอบแทนกลับทันที ชีวิตเขาก็คงไม่น่าสังเวชแบบนั้น ทีนี้ถ้าเราลองมาสมมุติว่าโดเรียนเกรย์ดำเนินชีวิตตามกฎของเฮนริช ผมเชื่อว่าโศกนาฏกรรมท้ายเรื่องคงไม่เกิดขึ้น วันนี้คุณเจอเรื่องผิดพลาด แล้วผ่านเหตุการณ์นั้นมาอย่างหวุดหวิดหรือเปล่า ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าโชคดี แต่อาจเป็นโชคร้าย เพราะว่าคุณกำลังถูกตักเตือนอย่างเงียบงัน ตามกฎของเฮนริชที่ยังนับถอยหลังอยู่ ทั้งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและในชีวิตของคุณเอง